สุดท้ายเธอไปกับเขาคงลืมไม่คำว่าเราก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉาเธอบอกว่าเธอได้คิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา แล้วไปหาคนเก่า
ฉันไม่โหด ฉันไม่โหด น้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้ พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเค น้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่แกเรน้องก็คง say no
Zane Production.
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina, a mí me encanta la
พี่ชายครับ ขอจุ๊บแก้มได้ไหมอ่ะ เอาแก้มมาใกล้ๆหน่อยดิ จะจุ๊บแล้วนะ จุ๊บมั่ว
ผมโคตรแพ้เวลาพี่สบตายิ้มได้แทบจะหมด วันต้องหนีไปที่แหล่งกบดาน
เมื่อมีคนด่าว่าคุณเตี้ยอ่ะเราไปดูพร้อมกันครับผมเพื่อนๆฮะ
รังไปสิ นายน่ะเตี้ยกว่าฉัน นายไม่ได้สวยขนาดนั้นด้วยซ้ำไป
อ่า
เอ๊ระวังหน่อย มันเป็นเรื่องที่หยาบคายนะเฟก
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกลม ฉันไม่เจ็บหรอก
อ่า
เพราะการเตี้ยเนี่ย
มันก็ไม่ได้หนักหัวพ่อนี่สัส
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
Sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.